เรามาดูนะครับเกมระหว่างเกมเกมรอบที่สองนะครับระหว่าง Baby What's Up กับ Y ทู เค นะครับ นี้ทางป้อมของฝ่าย Baby What's Up แตกหมดแล้วนะครับผม ด้าน Y ทู เค ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ที่ว่าใครจะสามารถคว้าชัยชนะไปครองได้นะครับผม ขอใครที่เข้ามาดูช้านะครับผม อินเทอร์เน็ตน่าจะมีการ delay เพราะไม่ อันนี้ต้องฝ่าย Y ทู เค ก็อัพรับอยู่แล้วครับผมที่กำลังมาครับ มีสองไปหนึ่งที Y ทู เค ก็กำลังจะไข่ปืนครับผม เอาละ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับผม ทั้งฝ่าย Y ทู เค ก็นำอยู่นะครับผมอยู่ที่สี่ ต่อหนึ่งนะครับ ถ้ามีแต่ถ้าทาง Y ทู เค จะเข้านำไปได้นะครับผมเป็นฝ่ายชนะเกมนี้ไปนะครับ ฝ่าย ที่นะครับผมตอนนี้ป้อมใหญ่กำลังจะแตกแล้วครับ นี่กำลัง เกมหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยไหมครับ ยังครับ ได้ทีนึงครับ เรียบร้อย ที่จบนะครับผม และแล้วและแล้ว โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ วาย ทู เค เป็นฝ่ายชนะไปเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันนะครับผม โอเคก็เกมจบลงพร้อมกันหมดแล้วนะครับผม ทีมที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายจะมีวันมอจะเจอกับ วาย ทู เค นะครับ รอบ แล้วก็ Baby What's Up เจอ Chaotic นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา รับชมกันต่อครับ